สำหรับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานี วันนี้นะครับผมมาทดสอบรถ Ford Everest นะครับผมคันนี้นะครับทดสอบการใช้งานจริงนะครับผมแล้วก็เลยเห็นรถสวยๆนะครับเลยจะพามารีวิวนะครับที่อยู่ข้างๆผมคันนี้นะครับเป็น Ford Everest ตัว Titanium Plus ตัวท็อปขับ 4 นะครับผมราคานะครับ 1,856,000 บาทนะครับคันนี้มีพิเศษอะไรนะครับ เครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร Bi-Turbo นะครับผมตัวนี้ เป็นเกียร์นะครับเกียร์ไฟฟ้านะครับผมเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ไฟหน้านะครับจะเป็นไฟหน้า Matrix LED ไฟหน้า Matrix LED นะครับโดดเด่นนะครับเวลาเราเลี้ยวนะครับหรือเปิดไฟเลี้ยวนะครับไฟก็จะติดนะครับผมไฟโปรเจคเตอร์นะครับก็จะหมุนตามนะครับแล้วก็ไฟนะครับตัวนี้นะครับผมก็จะส่องสว่างด้านข้างที่เราจะเลี้ยวนะครับผมส่วนไฟนะครับไฟ LED นะครับขนาดใหญ่เลยไฟ Daytime นะครับเป็นตัว C นะครับหรือ C Cam อันนี้ เอกลักษณ์นะครับผมของตัว Titanium Plus นะครับไม่ว่าจะเป็นขับ 2 หรือขับ 4 นะครับที่สังเกตง่ายๆเลยก็คือจะเป็นสีโครเมียมนะครับเป็นสีโครเมียมตัดกันนะครับผมแล้วก็ตัวนี้กระจังหน้าดีไซน์สวยงามนะครับผม มีกล้องนะครับผมเป็นกล้องหน้าตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับมีเซ็นเซอร์ที่ติดให้ด้วยก็คือเป็นเซ็นเซอร์เตือนการชนนะครับเตือนคนเดินข้ามถนนนะครับผมแล้วก็มีการออกนอกเลนด้วยนะครับคันนี้คือว่ามาครบนะครับเป็นตัวท็อปนะครับผมที่ ผมว่าน่าจะนิยมเลยนะเพราะด้วยความเป็นสดใหม่ Next Gen นะครับผมก็ จัดมาแน่นเลยครับ พวกออปชันต่างๆนะครับแน่นเลยนะครับ มาที่กันต่อนะครับผมก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมกันชนนะครับผมก็ยังเป็นสีตัดกันนะครับผมคือเป็นสี บรอนซ์เงินนะครับผมตัดกับตัวรถนะครับ เซ็นเซอร์ก็จะมีเซ็นเซอร์เตือนการชนด้านหน้า 4 จุดนะครับคันนี้ ที่เราเคยเห็นตัวกระบะนะครับเป็น Wildtrak หรือว่า Ranger นะครับผมก็คือด้านข้างนะครับที่แตกต่างก็คือ ซุ้มล้อตัวนี้นะครับจะสีเดียวกับตัวรถนะครับแต่เป็นกระบะเนี่ยสีจะเป็นสีดำด้านนะครับผมแต่ตัวนี้นะครับซุ้มล้อจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเห็นไหมครับ ดีไซน์สวยงามนะครับส่วนล้อแม็กนะครับผมล้อแม็กตัวนี้จะเป็นล้อแม็กนะครับสเปคมาจากโรงงานเลยจะเป็นล้อแม็กขอบ 20 นิ้ว นะครับผมลายนะครับจะเป็นลายเดียวกันกับตัวสปอร์ตแต่เพียงว่าทำสี two-tone ก็คือเป็นสีเงินนะครับแล้วก็ตัดกับสีเทานะครับผมส่วนสเปคยางตัวนี้นะครับการออกแบบมาก็คือ255 ก็คือหน้ายางนะครับ255นะครับผมรุ่นเดิมจะเป็น265 อยู่นะครับแต่รุ่นใหม่ในการออกแบบมาใหม่นะครับ255นะครับผม ก็ประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับแล้วก็หน้ายางนะครับ55นะครับผม R20 คันนี้ ดิสเบรกมีทั้ง4ล้อ ช่วงล่างก็เป็นช่วงล่างแบบวัดลิงก์นะครับกันโค้งตัวนี้มั่นใจได้เวลาเข้าโค้งนะครับต่างๆก็ Ford Everest ก็ขึ้นชื่อนะครับเรื่องช่วงล่างนะครับตั้งแต่รุ่นเดิมแล้วนะครับผมแต่รุ่นใหม่มานี้มีการเสริมเข้ามานะครับให้ รถครอบครัว ใช้งาน นุ่มสบายนะครับ เหมาะกับ รถครอบครัวจริงๆเลยนะครับผมต่อมานะครับมาที่กล้องตัวนี้จะเป็นกล้อง360องศานะครับหรือกล้องรอบคันตัวนี้นะครับผมก็จะโชว์ที่หน้าจอเลย สัญลักษณ์นะครับคำว่า bi-turbo ตัวเพราะตัวนี้เป็นเทอร์โบคู่นะครับผม210แรงม้า500แรงบิด นะครับคันนี้ ส่วน มือจับต่างๆนะครับผมตัวนี้จะเป็น keyless นะครับผมก็สามารถกุญแจอยู่ในกระเป๋าเราได้นะครับก็สามารถที่จะล็อกรถนะครับผมหรือว่าจะปลดล็อกนะครับโดยการที่ กุญแจอยู่ใกล้ๆนะครับไม่ต้องเอากุญแจมาเปิดได้นะครับผมรีโมทก็ไม่ต้องกดนะครับก็สามารถที่จะล็อกรถหรือเปิดได้เลยนะครับผมส่วนละคำว่าไทเทเนียม เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับของไทเทเนียมก็คือ บันไดข้างนะครับบันไดข้างตัวนี้นะครับผมจะทำเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผมหรือสีโครเมียมนั่นแหละครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับอย่างหนาเลย อย่างดีนะครับผมกันลื่นได้ด้วย เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับของตัวไทเทเนียมพักก็คือเห็นไหมครับตรงขอบกระจกต่างๆเนี้ยจะโครเมียม จะไล่มายาวเลยนะครับ ยาวตั้งแต่ด้านหน้าเลยแผงประตูด้านหน้านะครับยันด้านท้ายเลย มานะครับมาที่ด้านบนไฟเบรกดวงที่3นะครับผมก็ยังติดอยู่ด้านบนนะครับเป็นตำแหน่งเดียวกันนะครับผมของตัวเก่าเลยนะครับผมแต่จะเห็นชัดเจนขึ้นนะครับขึ้นออกมาหน่อยหนึ่งนะครับผม นะครับผมมาที่ไฟท้าย นะครับจะเป็นไฟท้ายดีไซน์ใหม่นะครับเป็นไฟท้าย LED ฝาท้ายตัวนี้นะครับจะเป็นฝาท้าย hands-free นะครับฝาท้าย hands-free ตัวนี้นะครับผมเตะมี kick sensor ตัวนี้ก็สามารถที่จะเตะง่ายนะครับแต่กุญแจต้องอยู่บริเวณนี้นะครับผมแล้วก็ การหน่วงนะครับหรือว่ามีการ safety นะครับผมเวลาลงมานะครับมันจะต่างจากรุ่นเดิมนะครับผมรุ่นนี้คือเบามากนะครับผมจะไม่รู้สึกหน่วงนะครับ ส่วนของนะครับที่โชว์ก็คือว่าสามารถที่จะบรรทุกของนะครับผมได้เยอะคืออันนี้พับเป็นเบาะพับไฟฟ้าสามารถที่จะวางของได้นะครับได้เยอะนะครับเป็นเบาะไฟฟ้า มีกล้องด้วยนะครับตัวนี้จะมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีเซ็นเซอร์4จุดนะครับ ไฟสวยงามนะครับโดดเด่นเลยก็คือ แค่ไฟนี่ก็รู้แล้วว่าเป็นมองมาแต่ไกลก็รู้แล้วครับเป็น Next Gen นะครับ Ford Everest ตัวนี้นะครับผมมีสัญลักษณ์ 4x4 นะครับผมเดี๋ยวมาดูภายในกันสักหน่อยนึงนะครับผมภายในตอนนี้นะอาจจะให้ดู ส่วนภายในตัวนี้ นะครับผมจะเป็นเบาะตัวนี้จะเป็นเบาะพิเศษสีครีมนะคือเบาะพาลีนนะครับผมก็เพิ่มอีก 10,000 บาทนะครับผมก็มีให้เลือกมีเฉพาะตัวขับ 4 กับขับ 2 นะครับตัวไทเทเนียมพลัสก็มีเบาะพาลีนให้เลือกนะครับมีทุกสีนะครับผมไม่ว่ารถจะเป็นรถสีดำสีขาวนะครับสีเทาดำมีหมดนะครับผมเบาะนี้เราสั่งพิเศษนะครับผมเบาะจะเบาะไฟฟ้าคู่หน้า และที่ไฮไลท์เด็ดนะครับคันนี้ก็คือเกียร์ หัวเกียร์นะครับจะเป็นหัวเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะครับผมเป็นหัวเกียร์ไฟฟ้าตัวนี้นะครับผมคือทรงสปอร์ตเลยนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะจอดเข้าซองได้อัจฉริยะนะครับจอดเข้าซองก็คือมองสังเกตง่ายๆก็คือจอดเข้าซองตามห้างต่างๆนะครับเราสามารถที่จะถอยเข้าห้างได้เลยเพราะรุ่นเดิมนะครับจะจอดเฉพาะทางขนานนะครับแต่รุ่นใหม่มานี้นะครับผมก็จอดเข้าซองได้เลยนะครับผมเพียงว่ากดปุ่มนะครับของเกียร์ไฟฟ้าคันนี้ โดยรวมนะครับคันนี้นะครับโอเคเลยนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับผมก็สามารถทดลองขับก็โทรหาผมได้หรืออยากได้แคมเปญดีๆนะครับก็ โทรมาหาผมได้เลยหรือว่าถ้าไม่มั่นใจนะครับก็กดเข้าไปดูที่ช่องผมได้พิมพ์คำว่าจารึกฟอร์ดได้เลยนะครับผมก็ไปดูการส่งมอบนะครับผมรถของรถยนต์ฟอร์ดต่างๆนะครับหรือมีการตกแต่งให้ถ้าลูกค้า อยาก รู้ข้อมูลทางด้านไหนก็สามารถโทรมาหาผมได้นะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับต้องได้เวลาแล้วเดี๋ยวผมต้องไปทดสอบรถอีกนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ระบบ Adaptive Cruise Control นะกดปุ่มนี้ปุ่มเดียวเลยครับ
ครับผม
โอเคครับ แล้วกด limit นะครับ เลือกไปที่ 100 ครับ ดันเลยครับ ถ้ากดแช่มันจะขึ้นทีละ 10 ครับ ลองดูครับที่หน้าจอตรงสีเขียว
90ครับ90 100ครับ
100 โอเคครับ ลองปล่อยคันเร่งครับ
ครับ
คันหน้าอาจจะเร็ว เดี๋ยวเราเพิ่มความเร็วครับ
ครับ ระบบนี้นะครับ
ตอนนี้เหยียบเองอยู่ไหมครับ
ตอนนี้ปล่อยแล้วครับ
โอเคครับ
ครับผม แต่ว่ามันจะชะลอเองเบรกเองถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
ผมก็เสียวๆนะ <laughs> ครับ
ก็ประคองไว้ครับ ผมตั้งไว้1 ขีดครับ มันก็จะใกล้หน่อย ครับ
อันนี้ก็เรามีหน้าที่ประคองรถนะครับแต่ว่าทาง
ใช่
lane centering นี่ก็ควบคุมเราอยู่ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ จับพวงมาลัยครับมันรู้สึกว่าเหมือนเราปล่อยพวงมาลัยครับ
อ๋อ อ๋อ
ใช่แต่นั้นก็มือพี่เบามาก
<laughs>
<laughs>
โอเคครับผมข้างหน้าจะมีบัมเล็กน้อยครับตอนนี้รถหัวขบวน
เท้าไม่ต้องแตะเลยนะครับ ประมาณนั้นครับ
ครับผม
ตรงนี้จะ
อันนี้
เนี่ย
มีบัมให้ระวังเรื่องของ
ผมปล่อยนะครับ
ใช่ครับ
ช่วงล่างกัน
มือผมก็จับอยู่นะ
โอเคครับ
<laughs> หรือว่าเราเหมือนเรา
พี่เป็นคนมือเบาฮะ มันเบรกครับ มันเบรกครับ มันเบรกเองครับมันเบรกเองครับ
อันนี้เบรกเองนะครับ
มันเบรกเองครับ
โอ้ อันนี้ผมไม่ได้เบรกอะไรนะครับแต่ก็เสียวเหมือนกัน
โอเคเดี๋ยวมันจะเร่งต่อเองนะครับแต่ความอันนี้ก็ไม่ใช่ระบบใหม่เหมือนกันครับแต่ว่าความนุ่มนวลของ
<laughs> ครับผม
Everest ก็คือมีความนุ่มนวลมากเนี่ยครับ
ครับผม
มันเร่งตามครับ
ก็คือถ้าเล่นระบบนี้ถ้าไม่มีผู้เชี่ยวชาญนะครับหรือเรายังไม่คล่องนะครับก็แนะนำทำให้คล่องก่อน
ใช่ครับประคองเบรกเอาไว้ก่อนก็ได้ครับ
ใช่ครับผม
ถ้าเราเหยียบเบรกเมื่อไหร่คือมันก็จะตัดระบบนะครับ
ครับ
ตัดระบบแล้วกดรีซูมกลับมาได้เลยครับ
ครับ เพราะบางทีเราเห็นคันหน้านี่เราไม่ได้เหยียบเบรกแต่จะรู้จะเบรกหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย <laughs> เราก็กลัว
นะครับนี่ครับรถชะลอเองนะครับ
ใช่ครับผม
และตอนมันเบรกเองก็มีไฟเบรกติดด้วยนะครับ มันจะคำนวณเองว่ามันต้องแค่ชะลอหรือว่าจะเบรกนะครับ
ครับผม
ประมาณนี้ครับ
ใช่ครับผมถ้าเกิดไม่นะก็มีมันมีสูงสุดเท่าไหร่3 ขีด 4ขีดประมาณนั้นนะครับผมก็รักษาระยะห่างให้ห่างกว่านี้ก่อนนะก็ได้นะครับผมอย่างคันด้านหลังผมนะครับน่าจะห่างเยอะเลยนะครับ <laughs> น่าจะประมาณ3
ใช่ครับใช่ครับ <laughs>
ขีด4 ขีดเลยนะครับผม
ใช่ครับ
นะผมขับรถประจำแล้วผมยังรู้สึกกลัวๆเลยเกร็งๆอยู่นะครับเนี่ย
ไม่ต้องเกรงครับ
<laughs> รู้ว่าจะเบรกให้หรือเปล่ารู้สึก
คือถนนมันแคบเราเลยรู้สึกน่าตื่นเต้นครับ
ใช่ครับ
<laughs>
อยู่กับอาจารย์